โอ้ ยูคาเยอะแท้ เปิดบ่อใหม่นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับเอาออกไหมนี่อี ออกไหมนี่ เออเออ เอ็ม เก้าพันครับ ดูสิ โอ้โอ้โอ้ มาส่วนแอดน้อยร้อยโลกำลังใส่ดินครับ เอาเรียบร้อยครับ จานนะชอบมากเลย อายุคาเนี่ย ออกเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่าออกมาแล้ว จ้ารถขายกับข้าวเรา โดยแอดน้อยร้อยโลครับผม โอ้ ออกมานิ่มๆครับ โอ้ ยางรถบดเลยนะนี่ ดูดิไม่มีรอยเลยนี่ไม่มีรอยดอกยางเลยนี่ แอดน้อยร้อยโลเนี่ย โอ้ สบายเลย มา เสียอุ ตัวแรงเราเสือโกกนะครับ ทีมงานเหล่าเสือโกกดัมซิ่งครับผม มาดูอีกคันครับร็อกกี้ในตำนานเราครับบั้งไฟแสนเมือง เราเสือโกกนะครับผม โอ้ โอ้ โอ้หอนจัดไปแล้ว ปล่อยมาแล้วครับ เป็นรถห้างนะครับทีมงานเนี่ย สบาย เนิบเนิบ เราเสือโกกใส่ไปละเสียอุ นี่ทีเด็ดเรานะครับเนี่ย ร็อกกี้ในตำนานเรา ตัวนี้เป็น เอ่อเครื่องคัสซีเป็นของ เจ ซี เอ็ม นะ คันนี้ หก บี ดี หนึ่ง นะครับ วางหัวร็อกกี้นะครับ เสียเกิน เกินทุกอย่าง ไม่ถอยเข้าไปเสียบคู่เลยเหรอ โอ้ แก้ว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  มาละ โอ้ สบายเสียอุบอก เชิบเชิบยาวไป โอ้ เบาได้เบาลูกเพ่ระวังต่อ โอ้เครื่องดังนิ่มมากเลยคันนี้ โอ้ ออกเกียร์สองไปเลย โอ้ รอดไหม โอ้ อู้ อ่ะเจ้าทะเลใจ โดยเจโม นะ คันนี้ก็ลั่นลั่นจะนับ เดี๋ยวเรามาดูบั้งไฟ เรามาดูบั้งไฟว่า บั้งไฟออกไหมคันนี้เอา มาดูสิ เสียเกิน จะเกินเหมือนคำล่ำลือเปล่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ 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 <laughs> บั้งไฟเมืองเหล่าเสือโก้กออกไปแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็น เจ้าทะเลใจครับ คันนี้ขับโดยเจโมนะ คันนี้ก็ได้ซื้อต่อผมไปในราคา หกแสนห้านะครับคันนี้ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเหมือนกัน นะครับ ทรงเริ่มมานะครับ มาละ โอ้ลั่นจะนับ โล ลั่นจัด อ่า ต่อไปก็ร้อยห้าสิบนะครับ โรโบคอป ร้อยห้าสิบนะครับ โอ้ ลั่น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  โอ้ แต่ก็ยังกับบังไฟเหมือนกัน โอ้ ยับจะนับ ลั่นแท้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ